สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มีน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนค่ะ
ค่ะ
คุณมีนคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในปีใหม่ของไทย ปีใหม่ของโหราศาสตร์ด้วย แล้วก็เป็นปีที่ดาวใหญ่ๆ ดาวพฤหัส
อื
อ่า
ม
ดาวพฤหัสซึ่งมีผลกับชีวิตคุณมากๆเนี่ยเขาไปอยู่ในตำแหน่งตรงไหนอะไรยังไงมีผลอะไรกับคุณเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อ่า มาเลยค่ะน้องปลา เรียกน้องไม่ได้แล้วสิ <laughs> ตอนนี้ต้องเรียกพี่ได้ไหม
ต้องมีสรรพนาม
อื ม
ดีๆให้เกียรติ
คุณพี่ปลาค่ะ
<laughs>
<laughs> ดิฉันก็เปลี่ยนเร็วเหลือเกินนะ คุณพี่เราจะบอกเลยนะว่าคุณพี่เนี่ยนะ คุณพี่ของอาฮันเนี่ยนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนการเงิน เป็นเดือนที่รู้สึกว่าเดือนที่แล้วจ่ายสนุกมากเลยค่ะอาจารย์ขา เพราะว่าดาวราหูก็เข้าไปเมื่อปลายเดือน ก่อนราหูจะเข้านี่เกตก็เล่นดิฉันซะหมดกระเป๋าเลยนะคะ แต่ หมดยังไงก็มี มียังไงก็หมด หมดยังไงก็มี เป็นแบบนี้มาหลายเดือนแล้วค่ะ
คือเหมือนตักน้ำแล้วมันก็มีน้ำผุดขึ้นมาตักน้ำออกก็มีน้ำขึ้นมาตลอด
อืม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือทรัพย์สิน อ่ะ ก็คือฐานะหรืออะไรต่างๆ ความสะดวกสบายที่มันมีมาให้ในช่วงที่ผ่านๆมา คือเรียกได้ว่าชีวิตคุณดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่มันยังไม่ได้ดีที่สุด อ่ะ มันยังไม่ได้ดีที่สุด มันจะดีกว่านี้ในเดือนนี้เนี่ยแหละ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนค่ะ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ย้ายแล้ว เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ นี่ศุกร์เขาเป็นดาวอะไรแหละ คุณตกใจสิ ศุกร์เข้าวินาศแล้วเป็นไงคะ
อ่า ฉันจะพังหรือเปล่า
ศุกร์ ศุกร์เป็นดาวมรณะ อืม ศุกร์เป็นดาวมรณะ พอเดินเข้าวินาศ ลบกับลบเป็นบวกค่ะ
เป็นบวก
แล้วศุกร์เนี่ยเขาห้อยอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือสหัชชะเข้าวินาศ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้บางสิ่งบางอย่างผิดแผนเลย ในการสิ่งที่วางไว้เลย
อืม
การติดต่อการทำธุรกรรมอะไรต่างๆนานาของคุณเนี่ยนะ ในที่เกี่ยวสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ย คุณอาจจะต้องเตรียมแผนสองแผนสามไว้นิดนึงหนึ่งเมษา เพราะว่าจังหวะชีวิตคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะวันหยุดแล้วเออ
อ่า
อาจจะต้องเตรียมแผนไว้หน่อยนะ เพราะว่าจังหวะตอนนี้เขาจะหยุดกันแล้วเขาหยุดยาวด้วย
เดี๋ยวเราจะเตรียมหยุดเหมือนกันไง
เออ บางคนเนี่ย
อ่าปรากฏว่าไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุด บางคนเนี่ยเขาหยุดกันตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าและอะไรอย่างนี้แล้วเขาจะมาอีกทีคือเราต้องพยายามเตรียมอะไรล่วงหน้า เราต้องพยายามแบบเหมือนมีแผนสองแผนสาม
ค่ะ วางแผ น
สำรองไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่สำรองไว้เดี๋ยวการงานของเราจะติดขัดได้ แล้วการเงินก็อาจจะติดขัดได้เช่นกันนะคะ มาต่อกันสี่เมษาค่ะดาวพุธดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินได้ดีเพราะคู่ลูกค้าคู่สัญญาคู่ครองนั่นเองอะจังหวะตอนนี้เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องคู่แล้ว
ค่ะ
คู่เราไม่มีปัญหาแล้วรักกันดีตอนนี้แล้วดาวคู่มาเข้าสู่เรือนการเงินอีกต่างหากตอนนี้พูดค่ะพูดสี่เมษาพูดเลยค่ะพูดแล้วได้เงินพูดแล้วได้ทองพูดแล้วได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้ต่างๆนานา
หรือถ้าพูดไม่ได้ก็ให้คู่เราช่วยพูดก็ได้
ใช่จังหวะตอนนี้นะคุณเราจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยนะเป็นอะไรที่พูดแล้วเนี่ยทำให้คนอื่นเขาเชื่อถืออ่าพูดแล้วมีน้ำหนักมากเลยคนอื่นพูดเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก
อ่า อ่า
พอคุณพูดปุ๊บจบเลย
เอาแบบนี้แหละ
เออจังหวะตอนนี้เป็นแบบนี้
ซื้อกับคนนี้แหละ
เออจังหวะตอนนี้คือคุณต้องพูดเยอะๆเลยแล้วอีกไม่นานเนี่ยคุณต้องพูดให้เยอะกว่านี้อีกนะ
พูดเป็นเงินเป็นทอง
เออพูดอีก สองสาม วันนี้คุณต้องพูดทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ <laughs> มาต่อกันเจ็ดเมษาค่ะดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศดาวอังคารเนี่ยนะเขาเป็นดาวการเงินอืมเขาเป็นดาวการเงินของคุณแล้วมีหนำซ้ำคือเขาเป็นดาวสุภะคือความเจริญก้าวหน้าพอเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศคุณตกใจละสิแต่คุณไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเขาเข้าไปทำให้บางสิ่งบางอย่างของคุณเนี่ยนะเขาเรียกได้ว่ามีทางออกเช่นบางคนเนี่ยมีในเรื่องของหนี้สินมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีในเรื่องของการต่อรองเจรจาอย่างที่บอกว่าเรื่องพูดเมื่อกี้ไง
ค่ะ ค่ะ อืม
พอมันเข้าวินาศปุ๊บคุณก็จะริเริ่มแล้วว่าต้องแก้ปัญหาต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่มันได้ความสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เข้าไปช่วยเหลือแล้วศุกร์อยู่กับอังคารเนี่ยนะเวลาได้อะไรได้ทวีคูณอืม
พูดง่ายๆว่าตอนนี้ปัญหาที่มีเหมือนมีกุญแจแก้ไขปัญหา
ใช่
ปลดล็อกได้อะไรที่มันเคยเป็นเชือกที่มันขมวดปมเนี่ย
อืม อืม อืม
คลายออกมาได้
บางคนมีปัญหาย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่นู่นและตั้งแต่ปีหกหนึ่งเลยมาแก้ก็ไม่จบหกสามก็ไม่จบหกสี่ก็ไม่จบมาแก้มาจบปีนี้แหละแล้วมาจบช่วงเดือนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดและคิดและปัญหาเก่าคืออะไรบางคนอยากขายอะไรก็ไม่รู้อยากขายบ้านอยากขายนู่นนี่นั่น
มาจบปีนี้ล่ะ บ้านอยากขายตั้งนานแล้วขายไม่ออกสักทีที่ดินตรงนี้อยากขาย
อืมอืม อืม
ขายไม่ออกสักทีหรือว่าบ้านที่เราเคยทำตรงนี้เราอยากจะทำเป็นออฟฟิศกิจการอะไรก็แล้วแต่
อืม
ไม่ได้ทำสักที
อ่า
ก็จะได้ทำ
ก็จะได้ทำก็จะได้ขายหรือคุณอาจจะได้เจอทีมงานอ่ะมาช่วยคุณขายมาช่วยหาทางออกให้คุณเกี่ยวกับช่วงเวลานี้เลยนะคะแล้วมาถึงวันที่คุณรอคอยมาสิบสองปีแล้วแล้วหลังจากนี้ไปคุณต้องพูดให้มากกว่าเดิมพูดทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้นะ
<laughs> ให้เขาพักมั่งตอนนอน
<laughs> อ่ะโอเค นอนแป๊บเดียวก็พอนะ
<laughs>
<laughs> มาแปดเมษาดาวพฤหัสบดีเดินเป็นเกษตรทับตัวตอนนี้แหละถึงตาคุณแล้วถึงตาคุณพี่ปลาแล้วจังหวะตอนนี้พฤหัสทับตัวพฤหัสเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความสูงส่งอ่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสำเร็จ
เป็นดาวประจำตัวเองนั่นแหละ
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มาเต็มดาวประจำตัวกลับบ้านดาวลาภะเป็นเกษตรดาวประจำตัวเป็นเกษตรคุณยังต้องการอะไรอีกในเวลานี้
พูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ให้คุณสังเกตว่าเป็นช่วงที่ ใช้คำว่าดาวน์โหลดอะไรไปก็แล้วแต่คุณจะได้แบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ข้างในคุณ
อืม
คุณเอาสิ่งดีๆเข้าไป ปิดหัวสมองแล้วเปิดหัวใจเพื่อรับพลังงานดีๆเข้าไป สิบสอง ปีมาครั้งเดียว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณดีหรือไม่ดีเขาจะดูจากดาวพฤหัส ตอนนี้ดาวพฤหัส ประทับทรงอยู่ที่ตัวเอง
แล้วจะมีเคล็ดลับมาบอกว่าจริงๆเหตุและผลของการเปลี่ยนเนี่ยพิมพ์พูดมาตลอดในปีที่แล้วอ่ะพูดมาตลอดในปีที่แล้วแล้วจะพูดเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเพราะว่าพอดาวพฤหัสมาเป็นเกษตรปุ๊บ การเปลี่ยนนั้นอ่ะมันจะทำให้เราได้ผลตอบรับที่ดีและผลตอบแทนที่ดีแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนช่วงนี้นะมันหมดโอกาสของเราแล้วนะ
ไม่นะยังไม่หมดอีกสิบสองปีไง
เออมันหมดแล้วนะมันหมดจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเร็วคุณเปลี่ยนแล้วคุณเปลี่ยนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วพอแปดเมษายนปุ๊บวันนี้คุณเจออะไรล่ะคุณเจอความสำเร็จไงแล้วความสำเร็จขั้นที่หนึ่งด้วยแต่ถ้าคนเปลี่ยนช้าก็จะได้ความสำเร็จช้ากว่าเพื่อนไปหน่อยใครที่คิดจะเปลี่ยนเร็วความสำเร็จก็จะมาเร็ว
<laughs> เมื่อก่อนจำได้ไหมเราเคยแบบว่าประคบประหงมดูแลหรือว่าอุ้มชูหรือว่าให้กำลังใจกันมานานมากตอนนี้เป็นระยะเวลาที่คุณจะต้องเข้มแข็งแล้วค่ะคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองแล้ว
อืม เราก็เลยจะประกาศในนี้เลยว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่ให้คุณแล้ว <laughs> ไม่ใช่เราก็จะให้
เราจะขอเราจะขอกำลังใจจากคุณบ้าง
เราจะขอ เราจะขอจากคุณบ้างแล้วเพราะตอนนี้คุณดีกว่าเราแล้ว <laughs> เราบอกเลยหลังแปดเมษาไปเนี่ยตัวตนคุณกลับบ้านคนที่เปลี่ยนแล้ววันนี้คุณจะได้พบความสำเร็จขั้นที่หนึ่งแล้วสอง สาม สี่จะตามมาในไม่ช้าแต่ถ้าคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนซะวันนี้เพราะถ้าคุณเปลี่ยนช้าคุณจะไม่ได้อะไรเลยในปีนี้
มีเทคนิคนิดนึงค่ะบางคนที่ยังไม่รู้ว่ายังหาทางออกไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะมีอะไรดีๆเข้ามาในตัวเราเนี่ยมันจะมีมาแบบไหนทางไหนเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ
อืม อืม อืม
คุณจะนิ่งได้มากขึ้นคุณจะสงบได้มากขึ้นและณช่วงระยะเวลาที่คุณนิ่งและสงบเนี่ยจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณมันจะมีแบบเหมือนปิ๊งขึ้นมา
ดูอย่างทุกวันนี้ดิคะดิฉันเนี่ยน้อยลงนะ <laughs> อ่า
จะปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีเราจะไปทางไหนดีเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นิ่งสงบโฟกัสจะได้ผลมากๆค่ะ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะมาต่อกันสิบสี่เมษายนค่ะดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเรือนอริอริเข้าการเงินคุณคิดว่ามันแย่ใช่ไหมแต่เขามาในตำแหน่งของมหาอุดอ่ะมันใหญ่ไหมล่ะมันใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จังหวะนี้อย่างที่พูดต้นคลิปว่าใครที่คิดจะแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินใครที่คิดจะขายจะซื้อจะขยับขยายอะไรแล้วมันต้องใช้เงินหรือบางคนคิดวางแผนจะลงทุนมันก็จะได้ทำในช่วงนี้จะได้เข้าจะได้ออกในช่วงนี้แต่พออริเข้าการเงินเนี่ยให้คุณดูเทคนิคอย่างเดียวว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะต้องเสียเงินแล้วคุณก็จะได้ในไม่ช้าแล้วมหาศาลด้วย
จะต้องลง ลงทุนนิดนึงอ่ะ
อืม
คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณอยากทำมานานเป็นสิ่งที่แบบอาจจะต้องใช้เงินเยอะนิดนึง
อืม ใช่
แต่ว่าถือซะว่าเป็นการลงทุนค่ะ เป็นการลงทุนที่คุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า
แล้วจะได้กลับมาทวีคูณด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าเสียไปก่อน
จะไม่ได้ได้ยังไงทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวพฤหัสโอ้โหเกื้อกูลกันขนาดนี้
อ่า ก็เนี่ยคือเสียต้องเสียแน่แหละพอหลังสิบสี่เมษาเหมือนมีเกณฑ์ได้เสียเงินนะได้จ่ายออกไปอ่ะเออได้จ่ายแน่นอนยังไงก็ต้องจ่ายแต่พอจ่ายปุ๊บเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะเออคุณก็จะได้กลับคืนมาแต่ถ้าคุณไม่จ่ายไม่ลงทุนตอนนี้นะเราพูดเป็นเคล็ดลับว่าจังหวะเงินออกก็คือเงินต้องออกจะออกไปเรื่องไหนไม่รู้แต่คือออกอยู่ดีอืมถ้าคุณออกไปในเรื่องการลงทุน
อืม
คุณก็จะได้รับผลกำไรกลับมาแต่ถ้าคุณออกไปในเรื่องอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนมันก็ไปเลยมันก็ไม่กลับมาอ่ะนี้เราพูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเงินมันต้องออกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืมมาต่อกันในวันที่สิบแปดเมษายนเลยค่ะสิบแปดเมษายนดาวเกตออกจากการเงินแล้วมาทับตัวตอนนี้แล้วก็ hyper มากอ่ะคืออยู่เฉยไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ต้องคิดทำอะไรตลอดเวลามีความคิดร้อยแปดไปแล้วคือตอนนี้เหมือนจังหวะชีวิต
เปลี่ยนคนเลยเมื่อก่อนนี้แบบว่านิ่งๆเงียบๆไม่อยากเจอกับใครไม่อยากทำอะไรตอนนี้ไม่ว่าง
เออ อืม ตอนเนี้ย ธาตุน้ำก็จริงนะเป็นน้ำร้อนเลยคุณ <laughs> น้ำร้อนเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยคือแบบว่าอยู่เฉยไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้คิดอยากจะทำอะไรตลอดเวลาอืมจังหวะตอนนี้เหมือนมันไฟลุกขึ้นมาโชนขึ้นมาฉันทำอะไรก็สำเร็จพอคนที่ทำอะไรก็สำเร็จเนี่ยก็หอมหวานอ่า
มันมีแรงไงมันมีแรงมันเหมือนแบบว่ามีกำลังใจมันมีมัน cheer up ตัวเองไง
อืมก็หอมหวานถึงความสำเร็จแบบได้กลิ่นแล้วหอมหวานแล้วก็อยากได้อีกได้ความสำเร็จมาแล้วชอบก็อยากได้อีกเหมือน
ดีค่ะทำไปเลย
ทำไปเลยไงเพราะว่าวันนี้แหละนะสามสิบเมษาค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณตอนนี้จะวางไหนดีคะเนี่ยดาวศุกร์เดินเข้ามาทับตัวแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดศุกร์ก็เป็นมหาอุดพฤหัสก็เป็นเกษตรคุณค่ะ
อาทิตย์ก็เป็นมหาอุดอีก
คุณขาคุณน่ะดีมากๆเลยในเดือนนี้คือเราอ่ะไม่ได้อวยเพื่อให้ที่ให้คุณเหลิงแต่เราพยายามจะบอกว่ามีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียข้อเสียคืออาจจะต้องจ่ายเงินอาจจะต้องจ่ายเยอะนิดนึงในเดือนนี้แต่ได้ผลตอบรับในไม่ช้าไม่ต้องกลัวว่าเงินจะสูญแต่เดือนนี้คุณทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง
ไหนๆจะดีแล้วก็ต้องดีให้ติดลมบนเลยค่ะทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวพฤหัสนี่ดีกับคุณมากๆเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้พลังงานดีๆพลังงานชั้นสูงมาเสริมมาเพิ่มพลังงานให้คุณแบบอยู่ชั้นสูงๆเลเวลสูงๆเนี่ย
อ่า อืม ค่ะ
เหมือนเราสองคนนะคะคือเรามีตัวช่วย
อืม
ถ้าใครอยากมีตัวช่วยหรืออยากจะมีรายละเอียดว่าจะไปทางไหนทำอะไรยังไงดีให้มันดีมากกว่าเดิมเนี่ยติดต่อ แอท ริต้า สตาร์ คอนเน็ก ได้ค่ะ
ค่ะ
เราสองคนจะมีกำลังใจดีๆแบบนี้จะมีแนวทางดีๆแบบนี้ให้คุณทุกเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe เชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ